รู้ว่ามันเหม็นก็อย่าไปเก็บขึ้นมาดม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมิมี่แวะมาดูสวนทุเรียนนะคะ มาดูสวนทุเรียนแต่ว่านั่งอยู่ในรถนะคะ ตอนนี้ก็แดดกำลังร้อนนะคะ ก็ แวะมาทักทายนะคะ หลายๆคนนะคะ ที่กำลังประสบปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในชีวิต ปัญหาในงานที่เราทำหรือปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งเป็นสาเหตุทำให้เรามีความทุกข์ใจทำให้เรามีไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต วันนี้ค่ะมิมี่ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่เคยเจอปัญหา เคยประสบปัญหาความทุกข์ใจนะคะ ในการใช้ชีวิตหรือว่าทำงานนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติในการใช้ชีวิตในการทำงาน พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าวันนี้ค่ะ ถ้าใครก็ตามบนโลกใบนี้ไม่มีปัญหา แสดงว่าบุคคลคนนั้นเป็นบุคคลที่อะไรคะ ไม่มีลมหายใจค่ะ นั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามเรายังมีลมหายใจอยู่ มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่เราจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตของเราในทุกๆวันหรือในแต่ละวัน ดังนั้นวันนี้เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นขี้มันเหม็น เราก็จงอย่าเอามันมาดมค่ะ ปัญหาก็เหมือนเปรียบเสมือนขี้นะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันเหม็นทำไมเราถึงต้องเอามาดม เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นปัญหาทำไมเราถึงพูดถึงนึกถึงเอ่ยถึง เพราะยิ่งเรานึกถึงพูดถึงเอ่ยถึง มันก็ยิ่งจะทำให้เรารู้สึก ทุกข์ใจ ไม่สบายใจ เครียด วันนี้วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการอะไรคะ การเปลี่ยนโฟกัสค่ะ การไปทำในสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ การไปทำในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข เช่น ออกกำลังกายค่ะ หรือไปทำกิจกรรมกับลูก ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราเพลิดเพลิน วันนี้เชื่อไหมคะว่าเรา สมมุติว่าวันนี้เราเครียดๆอยู่เลย แล้วเราไปออกกำลังกาย เราก็จะมีความสุขในการออกกำลังกาย เราก็จะลืมปัญหาไปชั่วขณะ และถ้าเราฝึกตัวเองเป็นแบบนี้ เปลี่ยนโฟกัสไปทำงานหรือไปเพิ่มความรู้ให้ตัวเองอะไรก็ได้ค่ะ เราก็จะมีนิสัยของการ เขาเรียกว่า แก้ปัญหาในแบบที่ว่าแค่เราเปลี่ยนโฟกัสอะ แค่เราเปลี่ยนสิ่งที่ทำ แค่เราพักไว้ก่อน วางไว้ก่อน บางครั้งปัญหาหนึ่งอย่างเรื่องหนึ่งเรื่องมันเป็นแค่สิ่งที่เข้ามาบอกเราว่าฉันคือปัญหานะ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น แค่แค่นี้ค่ะ แค่เราทำแบบนี้ซ้ำๆๆๆ แล้วเรากลับมาดูอีกที เอ๊ะ ปัญหานี้มันหายไปแล้ว เพราะมันเป็นแค่ปัญหาที่มาบอกมาทักทายว่าฉันคือปัญหานะ ฉันชื่อปัญหานะ ทุกคนเก็ตไหมคะ แค่นั้นเลยค่ะ เราก็จะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามัวพะวง พูดถึง นึกถึง เอ่ยถึง หรือเครียดอยู่กับมันค่ะ ปัญหานั้นแทนที่ว่ามันจะหายไปจากเราค่ะ มันก็จะดึงปัญหาใหม่ๆ ปัญหาใหญ่ๆ เข้ามาอีก เข้ามาอีก สุดท้ายแล้วเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่เครียดไม่มีความสุข และผลลัพธ์ในชีวิตใหม่ๆ ก็จะไม่เกิด เพราะเราโฟกัสอยู่กับปัญหา ชีวิตเราก็จะดึงแต่ปัญหาเข้ามาเข้ามา แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเปลี่ยนโฟกัสไปพัฒนาตัวเอง ไปฝึกพูดคลิป ฝึกไลฟ์สด ฝึกเขียนคอนเทนต์ หรือฝึกในการปิดการขาย หรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวในงาน นอกจากว่าจะทำให้ปัญหา นอกจากว่าจะไม่ทำให้เราเครียด ยังจะทำให้เราเป็นไงคะ เก่งขึ้นพัฒนาตัวเองมากขึ้น ดังนั้นวันนี้นะคะ เมื่อคุณรู้ว่ามันเหม็นก็อย่าเอามาดมนะคะ ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขเปลี่ยนโฟกัสค่ะ แล้วเราจะรู้ว่าชีวิตของเรามันมีค่ามากกว่าที่จะไปโฟกัสกับสิ่งที่ไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ด้วยรักนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย